สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูผัดถั่วฝักยาวใส่หมูสามชั้นค่ะ เมนูนี้รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าจะรับประทานกับน้ำพริก น้ำพริกต่างๆ น้ำพริกกะปิยิ่งเข้ากันแบบสุดๆ เมนูนี้โดนใจแอดมินและแอดมินก็ชอบทานเมนูนี้กับน้ำพริกกะปิมากๆค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือหมูสามชั้น แอดมินก็หั่นเป็นบางๆไว้แล้วค่ะ อยู่ในปริมาณอยู่ที่ สี่ร้อย กรัมค่ะ หรือว่า สี่ขีด ต่อไปค่ะก็คือถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวแอดมินก็ล้างน้ำมาเรียบร้อยแล้ว และขั้นตอนนี้เรามาหั่นถั่วฝักยาวกันค่ะ ถั่วฝักยาวแอดมินก็จะหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ ไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาวจนเกินไปค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็ใส่จานรอพักไว้เลย ต่อไปค่ะ ใช้เป็นกระเทียมไทยค่ะ ประมาณ สิบ กลีบ ต่อไปค่ะ เราก็จะตำให้กระเทียมละเอียดค่ะ กระเทียมไม่ต้องปอกเปลือกนะ และความละเอียดของกระเทียมเราก็จะเอาที่ประมาณเท่านี้ ต่อไปมาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป และขั้นนี้เราก็จะเจียวกระเทียมให้กระเทียมสีเหลืองแล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาขั้นตอนนี้แอดมินใช้เป็นไฟกลางค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่หมูสามชั้นลงไป จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ขั้นตอนนี้จะผัดไปจนกว่าหมูสามชั้นจะสุกค่ะ ผัดมาเรื่อยๆค่ะ หมูสามชั้นก็สุกแล้ว ต่อไปใส่ถั่วฝักยาวลงไป จากนั้นแอดมินใส่เป็นน้ำล้างครกค่ะ น้ำล้างครกที่ตำกับกระเทียม ใส่ลงไปค่ะ ถ้าใครไม่ใช้น้ำล้างครกนะคะ ก็จะใช้เป็นน้ำเปล่าค่ะ ใส่ลงไป จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ยังไม่ต้องรอให้ถั่วฝักยาวสุกนะคะ ปรุงรสชาติกันก่อน ใส่เป็นซอสปรุงรสลงไป ตามด้วยซอสหอยค่ะ แล้วก็ใส่เป็นซีอิ๊วขาว ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ตรงนี้ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าถั่วฝักยาวจะสุกค่ะ พอดีก็ผัดไปเรื่อยๆ ถั่วฝักยาวสุกพอดีน้ำก็เข้าที่นะคะ ตอนนี้น้ำก็ยังจะมีเยอะอยู่ แต่พอถั่วฝักยาวสุกน้ำก็จะลดลงไป ทุกอย่างก็จะลงตัวค่ะ แอดมินจะให้มีน้ำพอเล็กน้อยนะ ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปไม่แห้งนะ เพราะว่าน้ำเนี่ยสามารถที่จะเอาไปคลุกข้าวได้ค่ะ น้ำก็จะคลุกคลิกประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้ในขั้นตอนของการปรุงรสชาติใครชอบเป็นผงชูรสผงปรุงรสก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนของการปรุงรสชาตินะ เมื่อผัดเสร็จแล้วได้แล้วโอเคก็จัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เมนูนี้สมัยตอนเด็กๆนะแอดมินชอบทานมากๆเลยแต่พอโตขึ้นมาก็จะชอบรับประทานกับน้ำพริกกะปิค่ะ ก็เป็นอะไรที่เข้ากันได้อย่างลงตัวใครไม่เคยทานลองดูนะอร่อยมากค่ะ และนี่ละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะกับวิธีการทำถั่วฝักยาวผัดใส่หมูสามชั้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะและถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ